บ้านฮาเฮ
ตอน Feelfloor พื้นไม้ รักษ์โลก
โดย Modern Form Home Decorative
พี่หลุยพี่คิวมานอนอะไรกันตรงนี้เนี่ยนี่10 โมงแล้วนะพี่
เฮ้ย
ตื่นได้แล้ว
เฮ้ย10 โมงแล้วเหรอ
เออ10 โมงแล้ว เฮ้ย
10 โมงแล้ว
เป็นอะไรกันอีกเนี่ย
เฮ้ยตื่นเต้น เมื่อกี้บอกว่า10 โมงแล้วเหรอ
ใช่10 โมงแล้วพี่
โอ้โหตายแล้วเนี่ยมีนัดกับลูกค้าแถมยังหาของที่ให้ลูกค้าไม่ได้เลยอ่ะ
เราต้องหาทั้งคืนเลยนะลูกค้าเนี่ยมีความต้องการสูงมากละเอียดแบบสุดๆเลยล่ะ
ลูกค้าเนี่ยมีหลายคนไงแล้วเขาจะเปิดร้านอาหารแนวมังสวิรัติต้องการความเป็นธรรมชาติสูงพื้นเนี่ยต้องปูด้วยไม้แต่ไอ้ไม้ที่ต้องไม่ใช่ไม้ธรรมดาอีกอ่ะโอ้โห
อ้าวแล้วทำไมธรรมดาไม่เอาจะเอาไม้อะไรอ่ะพี่
ต้องไม้นี่เลย ไม้พี่รมพร
แม่ทนตกทนหน่อยเนาะ
โอ๊ยพี่
เฮ้ยพี่เขาล้อเล่นนะไม้ที่ลูกค้าต้องการจะมาปูพื้นเนี่ยนะเป็นการใช้ไม้ที่มีการใช้วัสดุที่ทดแทนไม้จริงแถมยังต้องคงไว้ซึ่งผิวสัมผัสที่เป็นธรรมชาติ
แถมยังต้องการไม้ไปกรุผนังแล้วก็มาทำเฟอร์นิเจอร์ต่างหากแต่ไม้เนี่ยต้องดัดรูปทรงต่างๆได้อีกด้วย
เฮ้ยบอกว่าฟังดูยากอ่ะไม้อย่างเงี้ยนะมันไม่มีเด็ดขาด
ใครว่าไม่มีล่ะครับ
บ้านฮาเฮ
ตอน Feelfloor พื้นไม้ รักษ์โลก
โดย Modern Form Home Decorative
มิสเตอร์โฮมครับเป็นอะไรครับ
เชอะงอนก็บอกแล้วไงว่าถ้ามีปัญหาเรื่องบ้านให้เรียกหามิสเตอร์โฮมไงครับมานั่งแก้ปัญหากันเองอยู่นั่นแหละงอนดีกว่าเชอะ
โอ้ยังงอนเลยนะคนดีของเขา
นะตัวเองโอ้ยถ้าไม่ช่วยนะพวกเขาตายแน่ไม่มีงานไปเสนอลูกค้านะ
โอเคถ้างั้นทำให้มิสเตอร์โฮมอารมณ์ดีก่อนถึงจะช่วย
ได้พี่หลุย
ฮะ
ของใช้อะไรในบ้านร้องเพลงเพราะที่สุด
ทีวี
ผิด
ตู้เย็น
ผิด
โอ้ยอมอ่ะ
เฟอร์นิเจอร์คิม
แม่เจนนิเฟอร์คิม
พี่หลุย
พี่พอเหอะค่ะหนูว่ามุกของพี่สองคนอ่ะทำให้มิสเตอร์โฮมอ่ะเขาเครียดเปล่าๆนะคืออย่างนี้ค่ะมิสเตอร์โฮมพี่สองคนนี้เขาอยากหาวัสดุที่สามารถทดแทนไม้จริงได้มิสเตอร์โฮมสามารถหาให้ได้ไหมคะ
เรื่องนี้ไม่ต้องกังวลเลยครับมิสเตอร์โฮมขอแนะนำให้รู้จักกับ Feelfloor พื้นไม้จริงสำเร็จรูปเชิงอนุรักษ์ครับผม
โอ้โหเหมือนไม้จริงมากๆเลยอ่ะไม่น่าเชื่อเลยเนาะเป็นไม้สังเคราะห์
ว่าแต่ว่าไม้สังเคราะห์นี่ดียังไงครับมิสเตอร์โฮม
ก็จะได้ลดการตัดไม้ทำลายป่าไงครับคุณหลุยในปัจจุบันพื้นที่สีเขียวในโลกกำลังลดลงเรื่อยๆเพราะคนเรายังใช้ไม้เป็นส่วนประกอบหลักในการสร้างที่อยู่อาศัยครับผม
นะฮะถึงจะมีการเรียกว่าปลูกทดแทนเนี่ยแต่ก็ไม่พอต่อการใช้อยู่ดี
ใช่แล้วครับในปัจจุบันจึงมีการใช้เทคโนโลยีในการผลิตวัสดุทดแทนการใช้ไม้จริงแต่ยังคงไว้ซึ่งผิวสัมผัสที่เป็นธรรมชาติภายใต้ชื่อ Feelfloor โดยใช้การผลิตด้วยเทคนิคพิเศษแบ่งวัสดุเป็นชั้นซึ่งโดยเฉลี่ยต้นไม้หนึ่งต้นผ ลิตพื้นไม้จริงได้เพียง 500 ตารางฟุต แต่เมื่อนำมาผลิตเป็น Feelfloor พื้นไม้จริงสำเร็จรูปเชิงอนุรักษ์ สามารถผลิตได้ถึง 2,000 ตารางฟุตครับผม
โอ้สุดยอด
พื้นไม้ Feelfloor เป็นพื้นไม้จริงเนื้อแข็งธรรมชาติ คัดเกรดไม้ชนิดพรีเมียมอย่างดีที่สุด ใช้ไม้จริงเนื้อแข็ง และไม้อัดเกรด A วางสลับแนวเสี้ยนไม้ ช่วยลดการโก่งแอ่น และที่สำคัญ พื้นไม้ Feelfloor เคลือบชั้นผิวหน้าไม้ 5-7 ชั้น ด้วย UV อะคริลิก ปราศจากสารระเหยและสารพิษ คงทนสวยงาม และคงไว้ซึ่งธรรมชาติของลายไม้ ด้วยการออกแบบลิ้นร่องรอบตัว จึงทำให้ติดตั้งง่าย และล็อกสนิท นอกจากจะสวยงาม และช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมแล้ว ยังช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายได้ถึง 50% แถมยังสามารถทำสีที่ชอบได้ตามความต้องการอีกด้วยครับผม
รีบเลยพวกเรารีบเก็บให้หมดเก็บให้หมด
เฮ้ย พี่จะรีบไปไหนอะ
เอ้านี่ไงตัวอย่าง Feelfloor เอาไปเสนอลูกค้าอย่างเงี้ยผ่านแน่นอน
อย่าเพิ่งครับผมสรรพคุณพื้นไม้ Feelfloor ยังไม่หมดแค่นี้นะครับ
ฮะยังมีอีกเหรอครับ
มีสิครับ
บ้านฮาเฮ
ตอน Feelfloor พื้นไม้ รักษ์โลก
โดย Modern Form Home Decorative นอกจากงานพื้นไม้แล้ว Feelfloor ยังสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในส่วนอื่นๆของบ้าน ร้านอาหาร ออฟฟิศ หรือพื้นอื่นๆได้อีกมากมาย เช่นงานผนัง งานฝ้าครับผม
รู้เรื่องแล้วอย่างงี้ไปขอบคุณครับมิสเตอร์โฮมครับไปก่อนนะฮะไปพวกเรารีบไป
ผมนะครับ
เดี๋ยวครับผมยังไม่หมด
โหของเขาดีจริงๆนะเนี่ย
พื้นไม้ Feelfloor ยังสามารถป้องกันปลวก เชื้อรา ดูแลรักษาง่าย ราคาสบายกระเป๋าด้วยนะครับ ด้วยคุณสมบัติดีๆแบบนี้ พื้นไม้ Feelfloor จึงได้รับความไว้วางใจจากบริษัทชั้นนำต่างๆในประเทศไทยเลยล่ะครับ
ทีนี้เนี่ยเราก็มีของที่ไปนำเสนอลูกค้าได้แล้วไปกันดีกว่า
ใช่ ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งไป อย่าลืมว่าถ้ามีปัญหาเรื่องบ้านให้เรียกหา
มิสเตอร์โฮ
มิสเตอร์โฮม
ม
ถูกต้องครับผม ปัญหาเรื่องบ้านหมดแล้วมิสเตอร์โฮมไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบายขอบคุณครับ เฮ้ยโทรศัพท์ปะเนี่ย
อ้าวนี่ไงล่ะ
โอ้ฮัลโหล
อ้าว
คุณลูกค้าเหรอครับ
อ๋อคุณลูกค้าจะมาเองเลยเหรอฮะได้ครับ ผมอยู่ซอย80ครับครับผมรอนะฮะ สบายแล้วลูกค้ามาหาเองไม่ต้องเดินทาง
เอ๊ะพี่ออฟฟิศเราอยู่ซอย80แล้วทำไมป่านนี้ลูกค้ายังไม่มาอีกอะ
เดี๋ยวโทรมาแล้ว เปิดสั่นไหม ครับผมเข้ามาในออฟฟิศได้เลยพี่ อะไรพี่ เดี๋ยวพี่คุยพี่หลุยนะฮะ
ทำไม
คุ
ฮัลโหลครับ
ย
อ๋อ ตอนนี้อยู่หน้าซอย80อะครับ อ๋อโอเคครับข้างๆซอย80นี่มีอะไรครับ อ๋อสระใด120ครับแล้วก็เดิน เดี๋ยวครับ เดี๋ยวผมหมายถึงตอกซอยนะครับไม่ใช่ซอยผมครับอ๋ออย่างงั้นไม่เป็นไรครับเดี๋ยวรอตรงนั้นก็ได้ครับเดี๋ยวพวกผมไปหานะครับ ครับผมครับครับสวัสดีครับ เข้าใจผิดว่าร้านสระซอยซะงั้นน่ะ ไปดีกว่าไปเราไปหาเขา
ไป ลูกค้าคือพระเจ้าลูกค้าคือพระเจ้าไปพวกเรา
ไปโทษนะโทษไป
ไปพวกเรา